Mirage Audio O C U's right here ยินดีต้อนรับเข้าสู่
โอเคครับผมตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในรถคันนี้แล้วนะครับ บอกเลยว่าเป็นรถสปอร์ตใหม่ป้ายแดงเรียบหรูมากๆนะครับแม้แต่พลาสติกด้านข้างเนี่ยบอกเลยยังไม่ได้แกะนะฮะใหม่จริงๆเนี่ยเพราะว่าลูกค้าเพิ่งรับรถวันนี้เนี่ยโอ้โหเป็นไงฮะใหม่มากๆนะครับ มารับรถเสร็จปั๊บก็ต้องรีบมาที่ Mirage Audio ของเรานะครับเพื่อที่จะติดตั้งระบบ Interface แล้วก็ Digital ที วีนะครับบอกเลยว่า Mazda ทุกรุ่นติดได้หมดเนี่ยขอเพียงแค่มีจอมาทางโรงงานนะฮะดูฮะพลาสติกนี่คุณลูกค้ายังไม่ได้แกะเลยเห็นไหมฮะนี่ก็คือระบบเดิมของตัวรถนะฮะ เนี่ยครับระบบเดิมของโรงงานเนี่ยฮะได้หมุนติ๊ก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 อย่างนี้นะฮะหรือว่าจะ touch screen ก็ได้นะฮะจะเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อะไรก็เลือกความบันเทิงเข้าไปนะฮะเล่น เอ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมด แต่ว่าคราวนี้ครับคุณลูกค้าที่ใส่ระบบ interface เข้าไปนะฮะ เราต้องการที่จะเล่นในส่วนของระบบที่เป็น Android นะครับเราก็ต้องจัดการเลือกเสียงก่อนนะเดี๋ยวหมุนหมุนแอร์นิดหนึ่งหลบแอร์นิดเดี๋ยวเสียงเข้านะฮะเสียงลมเข้าโอเคนะครับเราก็หมุนไปนะฮะไปที่ aux ก่อนนะฮะเลือกเสียงไปที่ aux เสร็จแล้วเรากดเข้า Interface Android นะครับการใช้งานก็จะเหมือนกับรถ Mazda ทั่วไปเลยนี่ฮะนี่ฮะโอ้โหเมนูใหม่เนี่ยเหมือนของรถเลยนะฮะเห็นไหมฮะหมุนมาจะมี YouTube เห็นไหมฮะมีวิดีโอเล่นหนังเนี่ยมี Navi นะครับ เนี่ยฮะมี Music นะฮะมีแอปนะถ้ากดเข้าไปที่แอปเนี่ยก็ใช้ iDrive หมุนสั่งงานได้นะฮะหรือจะ touch screen ที่หน้าจอได้นะฮะอันนี้คือความเจ๋งคือเรียกว่าง่ายคือว่าระบบเดิมของ Mazda เนี่ยอยู่ครบทั้งหมดเห็นไหมผมมีลง Netflix ทรู ไอ ดี นะครับ เอ ไอ เอช Pay นี่นะครับมีให้ครบหมดเลยนี่ผมลงให้หมดแล้วนะครับกดออกมานะฮะ หมุนหมุนหมุนไปไปที่ Navi ถ้ากด Navi ปั๊บเนี่ยจะ run ในส่วนของ Google Map ขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะอันนี้ก็ใช้งานในส่วนของเหมือนที่นำทางระบบออนไลน์ได้นะฮะกดกลับมาที่จุดรถเราอยู่ก่อนนะครับสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ ปั๊บนะฮะ เซ็นทรัลบางนา นี่นะฮะไปไหนไม่เป็นทุกคลิปผมก็ไปอยู่แค่เซ็นทรัลบางนาเนี่ยนึกอะไรไม่ออกมันอยู่ใกล้ร้านด้วย <laughs> ใครที่เอารถมาทิ้งไว้เนี่ยไปเดินเที่ยวห้างรอได้นะครับมีปัญหาเห็นไหมฮะกดเส้นทางนะครับนำทางได้เลยนะครับอันนี้คือความเจ๋งของระบบ interface นอกเหนือจากนั้นนะฮะกดเข้ามาที่แอปเนี่ยหลากหลายเลยนะฮะมีอะไรให้เล่นเยอะแยะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้นะครับเห็นไหมฮะเข้ามานี่เห็นไหมฮะ เนี่ยกดเข้าไปรีวิว ซี เอช อาร์ นะครับนี่นะฮะก็ เข้ามาใช้งานแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะฮะของ Mirage นะฮะของ Mirage ด้วยถ้าใครที่เป็นแฟนเพจผมอยู่แล้วก็ไป Subscribe ใน channel ผมได้นะครับฝาก channel ตัวเองนิดหนึ่งนะครับไปหาดูกันเอาผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับก็จะแนะนำในส่วนของเทคโนโลยีตัวรถใหม่ๆนะครับเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ มี เอ เอช Play ดูทีวีออนไลน์ได้นะฮะอ่ะกดเข้ามาที่ Aux เนี่ยก็จะเป็นดิจิตอลทีวีนะฮะนี่ฮะอันนี้ก็จะใช้สัญญาณในระบบดิจิตอลนะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นตัวอาซุกะนะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนช่องได้นะฮะทำไมสัญญาณตรงนี้ไม่ค่อยดีเลยนะ ครับผมอ่าฮะ โอเคนะครับอ่าอธิบายกันว่าคร่าวๆคร่าวๆพอนะครับว่าตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของระบบดิจิตอลนะฮะอ่าฮะเปลี่ยนช่องมาให้ยานมันชัดนิดนึง โอเคนะครับดิจิตอลทีวีตัวนี้เป็นอสุกะนะครับ สามารถกดสแกนหาช่องใหม่ได้นะฮะการใช้งานควบคุมผ่านรีโมททั้งหมดนะฮะตรงส่วนนี้ก็จะง่ายกับคุณ ผู้ชมนะที่ใช้งานในระบบดิจิตอลนะฮะคนนั่งด้านหลังเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ คนนั่งข้างใช้งานได้นะครับ จะออกก็คือรูดด้านบนลงมากด back นะฮะย้อนสอนออกมานะครับ ก็ไปใช้งานในส่วนแอปพลิเคชันต่างๆ ได้นะฮะหลากหลายเลยนะครับนี่ฮะออกต่างจังหวัดเราก็ใช้ในส่วนของทีวีออนไลน์นะครับ อันนี้คือความเจ๋งของระบบ Android นะครับ เนี่ยนะฮะคือความเจ๋งนะถึงบอกว่ารถ Mazda ต้องมีนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะว่าติดไปแล้ว warranty จะหมดนะครับหรืออะไรจะหมดไม่ต้องกลัวเลยนะบอกได้เลยว่า interface ทุกรุ่นเนี่ยจะเป็นปลั๊กสำเร็จโรงงานตรงรุ่นทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น Honda นะครับอ่า Civic ซี อาร์ วี Mazda Ford นะครับรวมถึงรถ Benz นะฮะพวกนี้ก็เป็นปลั๊กสำเร็จตรงรุ่นทั้งหมดนะฮะมั่นใจได้เลยนะครับก็กราบเรียนเชิญนะฮะคุณลูกค้านะครับที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะแล้วสนใจนะระบบ เจ๋งๆนะในรถของคุณนะครับ นัดคิวเข้ามาติดตั้งได้เลยนะฮะขายของเลยดีกว่านะครับ สอบถามได้ทางไหนนะฮะพิมพ์นะฮะทาง ไลน์ แอดเลยนะฮะพิมพ์ at sign นะครับตามด้วย Mirage Audio นะครับ ง่ายๆเลยฮะ at sign Mirage Audio นะครับเป็น ไอ ดี ไลน์นะค้นหาได้เลยนะฮะเบอร์โทรนะครับที่ ศูนย์ สอง ครับ สาม แปด สาม สี่ ห้า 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 นะครับโอเคนะฮะวันนี้จบนะฮะจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า Mazda คันนี้เนี่ยเจ๋งมากๆ สวยมากๆนะครับรถเท่มากๆนะครับติดระบบแบบนี้เข้าไปใช้งานครบครันแน่นอนนะครับสำหรับนี้ผมคุณตามลาแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Hey, MIRAGE Audio, O C U's right here. ยินดีต้อนรับเข้าสู่